สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจแฟนผีไร้ขนของพี่อ้นเองนะครับ ห่างหายไปหลายวันครับสำหรับแมนยูอัปเดตก็ช้ำใจฮะ ไปทำใจมา เมื่อวานก็ไปทำงานมาเลิกดึกก็ปล่อยลอยนะครับ โอ้โห ทำงานไม่มีกระเจียดใจเลย แล้วไปทำกับเจ๊ดำด้วยนะ สองคนช้ำอกช้ำใจไปนั่งหงอยกันอยู่สองคน เกมก็หลุดบ่อยอะไรบ่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้แมนยูอัปเดตกลับมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหว ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ทุกคนได้ติดตามกันเช่นเคยนะ วันนี้มีสี่เรื่องมาพูดคุยกันนะครับ หนึ่งเรื่องถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นข่าวแรก เดี๋ยวจะเอามาพูดคุยกันเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ท่อรถเข้าอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ไปดูคลิปกันดีกว่า ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ เรื่องแรกนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเด็กผีทุกคนเลยนะ เพราะว่าหลังจากเพิ่งเศร้ามาเมื่อกลางสัปดาห์นะครับ นั่นก็คือเรื่องสัญญาใหม่ของบรูโน่ ฟ r นันเดสนะ นักเตะคนสำคัญของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ล่าสุดเจ้าตัวกำลังจะขยายสัญญากับทีมออกไป หลังจากเจรจากันมาหลายเดือน โดยบรูโน่เนี่ยจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิมเยอะ แล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอาจจะมีเกิดขึ้นในไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้นะครับ ตามรายงานข่าวของ The Sun เจ้าพ่อข่าวกอสซิบแห่งวงการฟุตบอลอังกฤษนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสัญญาของบรูโน่ยังเหลือกับแมนยูถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าหลังย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัวรวมประมาณ หกสิบแปด ล้านปอนด์เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ เขาก็โชว์ฟอร์มโหดมาโดยตลอดเลยนะ ทั้งการทำประตูการทำแอสซิสต์ความเป็นผู้นำเอ่ยอะไรเอ่ยจนทำให้เขากลายเป็นเดอะแบกของแฟนบอลแล้วก็ของแมนยูไปในที่สุดนะครับ และทางสโมสรก็พยายามพูดคุยเรื่องการต่อสัญญากับเขาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะ เพราะว่าต้องการจะตอบแทนให้กับนักเตะชาวโปรตุเกสนะครับ ที่เข้ามาปลุกปีศาจแดงให้กลับมามีความน่ากลัวอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังจะจบลงแล้ว เนื่องจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ข้อสรุปที่ดีในการเจรจาครั้งล่าสุดครับโดยจากเดิมที่บรูโน่ได้รับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดเป็นอันดับ สิบ ของสโมสรนะ แต่ว่าในสัญญาฉบับใหม่นะครับ เขาจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็จะทำให้บรูโน่ได้รับค่าเหนื่อยเทียบเท่ากับอองโตนี่ มักซิยาว และเอดิสัน คาวานี่ทันทีนะและเดอะซันก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยจะมีผลไปถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก นะครับก่อนหน้านั้นฟังไม่ผิดนะฮะ สองแสนห้าหมื่น เท่ากับคาวานี่และอองโตนี่ มักซิยาวครับ โอ้โหอ่านครั้งแรกได้ยินครั้งแรกงงเลยครับคนได้ สองแสนห้าหมื่น เท่ากันอีกคนนึงนิ่งสนิทเงียบสนิท โกนหัวก็แล้วอะไรก็แล้วโสดก็แล้ว ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับก็ยังยังถือว่ายังไม่โอเคเลยกับ สองแสนห้าหมื่น ที่ต้องจ่ายไปให้มึงครับน้องหมาก ช่วยพัฒนาฟอร์มด้วยนะตอนนี้แนวรุกทีมเยอะแยะไปหมดถ้ามึงยังไม่พัฒนา ไปเวสต์แฮมกับลินการ์ดไหม แต่จะได้รับค่าเหนื่อยน้อยลงนะ ก็อยู่ที่มึงแล้วล่ะอนาคตของมึงนะครับเตือนไว้ และต่อมาก็ถือว่าเป็นเรื่องของน้าลูกอมแบบเต็มๆเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นผลพวงมาจากผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังเมื่อกลางสัปดาห์นะหลังจากแมนยูลงประเดิมสนามนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มก็สร้างความเฮฮาให้กับแฟนบอลทีมอื่นทันทีเลยครับพี่น้องด้วยการแพ้ยังบอยไป สองหนึ่ง นะครับซึ่งพอจบเกมเนี่ยเสียงบ่นจากทั่วสารทิศก็ถาโถมเข้าใส่นักเตะบางคนรวมไปถึงผู้จัดการทีมอย่างน้าลูกอมทันทีนะครับโดยคนที่น่าจะโดนหนักที่สุดก็คือโอเลกูน่าโซชานี่แหละนะเพราะว่าเป็นกุนซือใหญ่และคนแรกที่ออกมาเฉ่งก็เป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับตำนานผู้รักษาประตูของแมนยูนี่แหละก็ออกมาสับน้าลูกอมทันทีผ่านทาง ซี บี เอส Sport นะถึงความผิดพลาด สี่ ข้อทั้งก่อนเกมและระหว่างเกมกับยังบอยนะครับโดยที่ชไมเคิลพูดเอาไว้แบบนี้ครับแน่นอนผมมีคำถามอยากฝากไปถึงโซชาหลายเรื่องหลังเกมแพ้ยังบอยเมื่อคืนก่อนว่าทำไมเขาถึงไม่จัดทีมชุดที่ดีที่สุดลงเล่นในเกมแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งๆที่มีเวลาพักค่อนข้างเยอะเพราะเรามีคิวเตะกับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกอีกทีคืนวันอาทิตย์ผมได้ยินหลายคนบอกว่าเราเล่นไม่ดีเพราะเจอสนามหญ้าเทียมคือคุณไม่ควรอ้างเรื่องจิ๊บจ้อยแบบนี้เลยเพราะเมื่อวัดจากชื่อชั้นแล้วทีมระดับยูไนเต็ดต้องเอาชนะให้ได้เท่านั้นผมไม่เข้าใจว่าทำไมโซชาไม่ให้กรีนวูดลงเป็นตัวจริงทั้งๆที่เด็กมันกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มสุดยอดแถมยังหนุ่มแน่นสามารถสร้างโอกาสได้มากมายและไม่ใช่แค่ยิงประตูเท่านั้นยังสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยวารานเองก็ด้วยเพราะต่อให้เป็นนักเตะใหม่แต่เขาก็เก่งมากพอจะออกสตาร์ทพร้อมกับกรีนวูดมากกว่าคนอื่นๆชัดเจนและหลังจากที่เขาถอดโรนัลโดออกเราทุกคนในฐานะแฟนบอลอยากเห็นโรนัลโดอยู่ในสนามไม่ว่าเราจะเหลือแค่สิบคนก็ตามเพราะถ้าเขาได้บอลเขาสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นได้ แม่ถูกใจไหมฮะถูกใจแฟนบอลดีครับพูดอย่างนี้แม่อยากจะไปถามเหมือนกันแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอันนี้คนใกล้ตัวเลยเคยเล่นด้วยกันเคยได้แชมป์มาด้วยกันฝากไปถามเลยนะทำไมเองทำอย่างนี้ทำไมเองทำกับพวกผมอย่างนี้ โอ้โหเปลี่ยนแต่ละตัวแก้แต่ละแผนปรับแต่ละอย่าง เฮ้ย กูได้แต่ถอนหายใจ แล้วก็มาต่อกันที่ริโอเฟอร์ดินานด์นะ อดีตตำนานกองหลังของแมนยูเองที่ออกมาสับน้าลูกอมเช่นกัน โดยริโอเชื่อว่าโอเลกุน่าโซชากำลังเผชิญหน้ากับโอกาสการถูกไล่ออกอีกครั้ง ถ้าหากเขายังล้มเหลว และไม่สามารถพาทีมได้แชมป์อีกในซีซั่นนี้นะครับ หลังเริ่มต้นไม่สวยในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แพ้ยังบอยเมื่อคืนวันอังคารนะและริโอยังย้ำว่าจนถึงตอนนี้โซชายังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เลยว่าจะเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งเขาได้พูดผ่านทาง บี ที Sport เอาไว้แบบนี้ครับ ในบรรดาผู้จัดการทีมทั้งหมดที่อยู่ในท็อปโฟร์ โอเล่เป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าสามารถชนะได้ในเกมระดับนี้ เขาได้ทำในสิ่งที่ถูกร้องขอให้ทำมาจนถึงจุดนี้ ตอนนี้มันคือวันดีเดย์ของเขาแล้วนี่คือทีมของเขา เขาหล่อหลอมขึ้นมาด้วยตัวเอง ตลาดซื้อขายที่ยอดเยี่ยมเพิ่งจะผ่านพ้นไป กับการนำผู้เล่นที่สามารถพาทีมไปสู่แชมป์เข้ามา คนที่สามารถเปลี่ยนวัฒนธรรมของสโมสรแห่งนี้ได้ ตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะต้องถูกตัดสิน มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่คุณมีให้กลายเป็นถ้วยรางวัล ซึ่งถ้าเขาทำไม่ได้ หัวของเขาจะอยู่บนเขียงเหมือนกุนซือคนอื่นๆ ชัดเจนนะอันนี้พี่อ้นก็คิดเหมือนริโอเฟอร์ดินานด์เลยนะครับ ถ้ายังกระท่อนกระแท่นความสม่ำเสมอไม่มี ความสม่ำเสมอไม่มี สามวันดี สี่วันไข้ มันก็ไม่ไหวครับ ต้องมาพิมพ์ใน Facebook กันเกือบทุกเดือน เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ สู้ใหม่ ให้กำลังใจ มึงจะให้กำลังใจอะไรกันทุกเดือนวะ กูอยากได้แบบว่า โอ้โห ชนะอีกแล้ว อู้สุดยอดเลยครับ นำจ่าฝูง ไปยาวๆเลยครับ อยากพิมพ์แบบนี้บ้าง อยากโพสต์แบบนี้บ้างให้กำลังใจกันไม่รู้จะยังไงแล้วครับผม นะนะนะ เอาซะหน่อยนะนะ ไม่งั้นน้าก็ต้องไปนะ สักถ้วยเหอะ ลีกครับกูก็เอาแล้วล่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกับอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ได้รับผลพวงผลกระทบจากนัดที่แพ้ยังบอยนะ นั่นก็คือเจสซี่ลินการ์ดครับ กองกลางบินบีนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าจะโดนแฟนบอลด่าไม่แพ้กันนะ เพราะดันไป killer pass ให้ฝั่งตรงข้ามยิงประตูชัยซะอย่างนั้นเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยความในใจนะครับ หลังทำแมนยูแพ้ยังบอย ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเอาไว้แบบนี้ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมามันเจ็บปวดมากๆ ทุกครั้งที่ผมสวมเสื้อตัวนี้ ผมหวังให้ผู้คนเข้าใจว่ามันมีความหมายกับผม ผมลงไปเล่นและอยากทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อสโมสร เพื่อทีม และเพื่อแฟนบอลอยู่เสมอ ผมอารมณ์เสียมากที่มีส่วนทำให้ทีมแพ้ ความผิดพลาดมันสามารถเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลแต่เราก็ต้องลุกขึ้นและลุยต่อไปอีกครั้ง คือถ้าความผิดพลาดเนี่ย มัน มันสามารถเกิดขึ้นได้ แล้วมันเป็นบทเรียนเนี่ย เจสซี่ลินการ์ดว่ามึงเป็นผู้อำนวยการสักโรงเรียนแล้วล่ะ เพราะมึงผิดพลาดมาหลาย หลายรอบแล้วนะ มึงอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วลินการ์ด มึงควรจะมีอะไรที่ ที่พวก พวกแฟนบอลพึ่งพาได้อะนะ น้องนะ พูดกันแบบพี่น้องนะ พี่เห็นน้องทำ ผมเป็น นกนกแก้วนกขุนทองหัวตั้งๆอ่ะมันตั้งแต่น้องขึ้นมาชุดใหญ่ตอนนั้นน้องดีนะหลังๆน้องออกทะเลไปไกลเลยอ่ะแล้วพอน้องออกทะเลน้องก็น้องก็มีปัญหาติดโซเชียลเนี่ยน้องก็มาเปิดใจเสียใจเข้าใจว่าเสียใจทุกคนก็ไม่อยากด่ามึงแต่แบบ ก็มึงเตะทิ้งไปก็จบ นะตั้งสติหน่อยน้องนะพี่ขอ ถ้าอยากอยู่ด้วยกันมึงต้องดีกว่านี้แต่ถ้ามึงอยู่แล้วมันไม่ดีกว่านี้ ไปเวสต์แฮมเถอะ ซึ่งซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ไปได้แต่มึงไม่ไป นะอันนี้ก็แล้วแต่มึงตัดสินใจพวกกูก็ ถ้าดีก็ชมถ้าไม่ดีก็ด่า เนาะ และนี่ก็เป็นแมนยูอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับค่อนข้างจะรุนแรงใส่อารมณ์หน่อยนะครับเพราะมันยังค้างมาอยู่แม้ว่าวันนี้มันจะเป็นวันพฤหัสแล้วก็ตามนะฮะแต่ว่าไม่น่าแพ้เลยอะอะไรวะแพ้ได้ไงวะ ยังบอยนะเว้ยเอาใหม่อีกแล้วเอาใหม่อีกแล้วเอาใหม่กันกี่รอบไปเนี่ยนะสามปีแล้วนะ กูพูดกันว่าเอาใหม่เอาใหม่สู้หน่อยสู้หน่อย นะต่อไปเดี๋ยวก็กลับมาได้เนี่ยกี่รอบแล้ววะไม่อยากพูดแล้วอะนะอยากพูดแบบมาแล้วไปเรื่อยๆโอ้ยชนะอีกแล้วเป็นไงทำได้จ่าฝูงยาวๆอะไรเงี้ยอยากได้แบบนั้นมั่งอะนะนะ มันเซ็งนะไม่เอาแล้วนะ กูกลัวจังเลยวนลูปชนะเวสต์แฮมสองนัดติดเสมอแล้วครับแล้วก็มาแพ้แล้วก็สู้ต่อไป ก้มเงยหน้าขึ้นเอากันใหม่นะ <laughs> ไม่อยากทำแบบนั้นแล้วนะครับทุกคน นะขออภัยด้วยอาจจะตรงๆไปหน่อยนะครับแต่ก็ต้องต้องต้องการแบบนั้นจริงๆนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่อ้นด้วยนะใครที่เพิ่งผ่านไปผ่านมาเข้ามาเป็นครั้งแรกกด Subscribe กดกระดิ่งใน Channel YouTube แฟนผีไร้ขนให้ด้วยแล้วก็เข้าไปกดติดตามเข้าไปกดถูกใจในแฟนเพจใน Facebook ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ให้ดูกันทุกวันนะเป็นคลิปสั้นๆบ้างเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เป็นข่าวคราวอัปเดตความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุย ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ